สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันตรีนปางมณีชาตรีนะคะกับรายการ Thailand Update ค่ะแน่นอนนะคะตามที่ได้นัดหมายกันวันนี้ยังคงอยู่กับอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐรักษาการประธานนปชค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องบอกว่ามาพบกันในถือว่าเป็นวันสำคัญของประเทศไทยอีกวันหนึ่งนะคะในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั่นเองนะคะวันนี้ก็ประเทศไทยก็ให้ความสำคัญว่าเป็นวันของเพศแม่นั่นเองนะคะก็ต้องโฟกัสกันไปที่
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีของไทยคนปัจจุบันซึ่งก็ถือว่าเป็นเพศแม่เหมือนกันนะคะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเกียรติยศที่เป็นมีโอกาสที่ผู้หญิงเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ครั้งแรกในประเทศไทย แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีใน คือในในโลกนี้ก็มีอยู่ไม่กี่คนนะคะ ความจริงในเอเชียก็มีคุณ อาคิโนนะคะรอบก่อนแล้วก็มีหลายคนนะคะคุณอินทิราคานธี
ค่ะ ค่ะ
ในถ้าพูดถึงในอินเดีย อินทิราคานธีนะฮะแล้วก็บุตโต นะฮะนางบุตโตซึ่งเป็นลูกของนายพลนะฮะ หลายคนและที่โด่งดังที่สุดแต่ไม่ได้เป็นนายกก็คือองซานซูจี
อืมค่ะ
เธอชนะเลือกตั้งถล่มทลาย วันที่แปดเดือนแปดปีแปดแปดนะคะ
อืมค่ะ
สี่แปดแต่ว่าเธอไม่ได้เป็นนายกจนปัจจุบัน
ค่ะ
นะนี่เป็นความอัปยศสิ่งหนึ่งและนี่เป็นสิ่งที่จะเตือนว่า มันไม่คุ้มค่า
ค่ะ
เพราะว่าในบางประเทศแต่ว่าเราไม่ก้าวล่วงประเทศอื่นเขา นะคะก็คือถึงแม้เธอไม่ได้เป็นนายกที่แท้จริงแต่ก็เป็นนายก ในดวงใจประมาณนั้นนะคะก็คือทำให้คนทั้งโลกเนี่ย รู้จักองซานซูจียิ่งกว่าที่เป็นนายกอีก
ค่ะ
และเป็นความ น่าเสียดายของประเทศนั้นนะฮะทีนี้มาถึงประเทศเรา ก็ถ้าถือว่าวันนี้เป็นวันแม่และพูดถึงการยกย่องเพศนะฮะเพศหญิง รวมทั้งการยกย่อง ความฐานะความเป็นแม่ คือจริงๆก็เราหนึ่งเราเป็นผู้หญิงนะฮะเราก็ที่พูดเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ใช่พูดเพราะความเป็นผู้หญิง
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเพศแม่แล้วก็ความเป็นแม่เนี่ยสำคัญที่สุด นะฮะเพราะว่าแน่นอนเราเราจะเวลาเราพูดถึงวันแม่เราพูดถึงเพศหญิง เราก็พูดถึงผู้หญิงที่โด่งดัง เหมือนอย่างขณะนี้เราก็พูดถึงนายกนะฮะ นายก หญิงของเรา นะฮะอันนี้นี่ นี่หมายถึงว่าเรา เราเราก้าวข้ามเรื่องอื่นๆมาเราหันมาพูดปัจจุบันทันทีนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็มีผู้หญิงจำนวนมากถ้าพูดถึงคนเสื้อแดงในขณะที่นี้ที่ถูกจับจับกุมคุมขัง คือในขณะที่เรานี่พูดเฉพาะส่วนคนเสื้อแดงก็ได้ยินดีปรีดากับ การที่เรามีนายกนะคะเป็นผู้หญิงคนที่คนเสื้อแดงรัก
ค่ะ
สนับสนุนแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้ลืมว่า มีผู้หญิงเสื้อแดงจำนวนมากถูกคุมขังอยู่
อืมค่ะในทัณฑสถานทั่วประเทศค่ะ
ถูก ค่ะ ถูกคุมขังอยู่และมีผู้หญิงเสื้อแดงจำนวนมากที่สามีตาย
อืม
นะคะสามีตายเพราะฉะนั้น <coughs> เวลาเราพูดถึงเรื่องวันแม่ ก็อยากให้เป็นภาพแม่ที่ทั้งโลก
ค่ะ
มีแม่ที่ มีชื่อเสียงนะคะหรือแม่ที่มีมีลูกเป็นคนมีชื่อเสียง หลายคนเราก็จะพบว่ามีรางวัลแม่ดีเด่น
ค่ะ
นะคะมากมาย ต่างๆเหล่านี้นะแต่ว่าอยากให้คิดถึงแม่ที่ต้องสูญเสีย หรือแม่ที่ต้องถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจนะคะบรรดาเสื้อแดงผู้หญิงหลายๆท่านที่ถูกคุมขังอยู่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมากอดลูกของตัวเองนะคะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นนั้นก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าเราอย่าลืม แต่ว่าแน่นอนอ่ะจริงๆก็ไม่ได้อยากจะแบ่งเพศสักทีเดียว นะฮะไม่อยากแบ่งเพศสักทีเดียวแต่ว่า โดยที่ผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายถูกกระทำแล้วก็ถ้ามีถ้าพูดตามที่นักปราชญ์เขาพูดไว้ผู้หญิงแบกโลกไว้ครึ่งหนึ่ง
อืม
แต่แบกโลกไว้ครึ่งนึงบางทีเกินครึ่งเพราะต้องมาช่วยแบกแทนสามีแทนลูกชาย
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าครึ่งหนึ่ง แล้วแรงงานก็เป็นผู้หญิงจำนวนมาก
อืม
เพราะนั้นการสร้างประเทศหรือการสร้างโลกนี้ก็ผู้หญิงมีบทบาทสูง
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือบทบาทในฐานะเป็นแม่
อืม
คือคือตัวเองนี่ก็ประทับใจอย่างคุณแม่คือทุกคนจะมีคุณแม่แล้วคุณแม่ของหลายๆคนนี่ก็เป็นผู้หญิงธรรมดา
ค่ะ
และผู้หญิงธรรมดานี่แหละที่ได้ให้กำเนิดสิ่งยิ่งใหญ่เอาไว้ทั้งหมดเลย นะผู้หญิงธรรมดา ที่เป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่ที่ดีเลี้ยงลูกออกมาดีแล้วก็ตายไปเงียบๆไม่มีคนรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นนอกจากมุมมองว่าเราพูดถึงผู้หญิงที่คนทั่วโลกรู้จัก ก็อยากให้ให้เกียรติผู้หญิงธรรมดา
อืม
ที่เป็นแม่ที่ทำหน้าที่ เกิดมานะฮะเป็นลูกที่ดี และเป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่ที่ดีแล้วตายไปเงียบๆคนเหล่านี้ก็ยิ่งใหญ่
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้ให้เราในสังคมเนี่ย ได้มองเห็นบางครั้งเราจะสนใจผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงสวย
ค่ะ
ผู้หญิง smart หรือผู้หญิงที่มีตำแหน่งหน้าที่สูงๆอยากให้ดูความยิ่งใหญ่ ของผู้หญิงธรรมดา
อืม ค่ะ
เพราะผู้หญิงเหล่านี้แหละคือคนที่สร้างโลกที่แท้จริง
อืม
พอเดินไปที่ไหนเนี่ยหลายคน มีหลายคนรวมทั้งภรรยาแกนนำจำนวนหนึ่ง ก็บอกคือเขาจะมาชื่นชม
ค่ะ
แล้วก็ บอกว่าอยากเก่งอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนอาจารย์ค่ะ
อ่าเราก็เลยบอกเขาว่าคุณจงภาคภูมิใจในตัวคุณเอง
อืมค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงเป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่ที่ดีนี่ก็ประเสริฐที่สุดละ แต่ว่าชีวิตคนมันมีที่มาหลายหลายทาง มีเส้นทางชีวิตแตกต่างกันเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความถนัดและประสบการณ์แตกต่างกัน แต่อย่าให้ความยิ่งใหญ่ของผู้หญิงคนอื่น มากดทับตัวเองจนมองไม่เห็นความสำคัญของตัวเองเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังพี่น้องเสื้อแดงและผู้หญิงทุกคนรวมทั้งผู้ชายด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าให้มองผู้หญิงที่อยู่ใกล้ตัว
อืม
นะฮะแล้วให้กำลังใจ เพราะเพศหญิงเนี่ยถูกกระทำหลายอย่าง อย่างอย่างหนึ่งก็แม้ อันมาจากลักษณะพิเศษของของเพศ
ค่ะ
ที่จะต้องเลี้ยงดูลูกที่จะต้องมีภาระนะฮะ ท้องนะฮะต้องอุ้มชูต้องเลี้ยงดูลูก
ค่ะ
อันนี้มันเป็นธรรมชาติ
เขาบอกว่าภาระของผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่เนี่ยเป็นถือว่าเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่นะคะ
ยิ่งใหญ่
นอกจากจะต้องอุ้มท้องกันเก้าเดือนสิบเดือนแล้วพอคลอดออกมาก็ต้องมาอุ้มชูเลี้ยงดูกันให้เติบใหญ่ไป
เลี้ยงดู เพราะมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องอุ้มชูนานที่สุดถ้าสัตว์ประเภทอื่นเนี่ยออกมาบางทีก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยตัวเองได้แล้ว
ค่ะ
และกดทับที่ที่สำคัญก็คือ สมมติว่าเราไม่ใช่สมมติอะเราอยู่ในในในสังคมเราถูกกดทับด้วยจะเป็นปัญหาชนชั้น
อืมค่ะ
ปัญหาเศรษฐกิจนะฮะปัญหาทางการเมืองแต่ผู้หญิงถูกกดทับด้วยปัญหาเพศและปัญหาขนบธรรมเนียม
อืม
ในบางพื้นที่เนี่ย ผู้หญิงที่มีปัญหาทาง ทางทางอย่างเช่นอาจจะมี มีผู้ชายอื่นเนี่ยถูกขว้างก้อนหิน
อืม
ตลอดนะฮะจนตาย หรือว่าในบางที่สามีตายต้องกระโดดเข้ากองไฟ
อืม ค่ะ
คือเป็นการกดขี่ทางธรรมเนียม
อืม
นะฮะกดขี่ทางเพศกดขี่ทางชนชั้น สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะดูว่า ผู้ชายเนี่ยก้าวหน้าแค่ไหนอันนี้พูดความลับนะแต่ว่า
ค่ะ
ผู้ชายหลายคนอย่าโกรธนะ
ค่ะ
ถ้าจะดูว่าก้าวหน้าแค่ไหน ให้ดูด้วยว่าเขาปฏิบัติ ต่อ เพศหญิง หรือภรรยาอย่างไรด้วย
อืม อืมอะไรอาจารย์กำลังจะบอกว่ามีผู้ชายหลายๆคนนะคะทั้งในสังคมทั่วไปรวมไปถึงบุคคลในระดับโลกหรือว่าระดับประเทศนะคะไม่น้อยทีเดียวนะคะที่ความสำเร็จของเขานั้นมีผู้หญิงอยู่เบื้องหลังจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะความหมายในตรงนี้เนี่ยก็คือว่าผู้หญิงถูกกระทำต้องต้องต้องถูกกดทับด้วยการกดขี่
ค่ะ
หลายชั้น
ค่ะ
นะคะรวมทั้งทางเพศทางขนบธรรมเนียมประเพณี ถูกกดขี่ทางชนชั้นถูกกดขี่ทางเศรษฐกิจเหมือนกับผู้ชาย
ค่ะ
แต่แถมด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีและการกดขี่ทางเพศ
อืม
เพราะนั้นที่เราเมื่อกี้ที่พูดคือวัดว่าผู้ชายจะก้าวหน้าหรือเปล่าเนี่ยมีสิ่งหนึ่งซึ่งต้องแอบเป็นเคล็ดลับ
ค่ะ
แอบแต่พูดในทีวี
ค่ะ
คือดูว่าเขากดขี่
ปฏิบัติ
กดขี่ทางเพศด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันยาก
อื มค่ะ
มันยากหลายคนเป็นคนก้าวหน้าเข้ามาช่วยทำงานอะไรต่างๆแต่การแสดงออกต่อผู้หญิงเนี่ย ก็เป็นการบ่งชี้เหมือนกันแต่แต่อย่าเสียใจนี่ยังนี่ยังไม่ใช่มาตรฐานในเชิงอุดมคติ
อืม ค่ะ
ก็ก็เข้าใจอยู่
ค่ะ
เราไม่สามารถเรียกร้องสูงได้
อืม
แต่ว่าอันนี้พูดแบบกระซิบกันสำหรับผู้หญิง
ค่ะ
ว่าถ้าจะดูว่าผู้ชายคนนั้นก้าวหน้าแค่ไหนให้ดูการปฏิบัติต่อ ภรรยาและต่อเพศหญิง
อืม
ว่าให้เกียรติผู้หญิงเพียงไร
แค่ไหนค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อผู้หญิงถูกกระทำ มาก จึงทำให้ผู้หญิงกลายเป็นคนที่อดทน
อืม
แต่นี่ในสังคมไทยขณะนี้ของผู้หญิงไทยคุณต้องต่อสู้ทางเศรษฐกิจ คุณต้องต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยเสื้อแดงนี่ผู้หญิงเยอะที่สุดเลยนะ
ค่ะ
เยอะมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่แสดงให้เห็นถึงถึง ลักษณะพิเศษของผู้หญิงไทย
ค่ะ
แต่โบราณเนี่ยเป็นคนทำมาหากินนะ ถ้าถ้าย้อนนะคือผู้ชายเนี่ยต้องไปเป็นไพร่ ต้องไปสัก ต้องไปเป็นไพร่ถูกเกณฑ์แล้วต้องเอาข้าวไปด้วยนะเวลาไปไปอยู่กับเจ้านาย
อืมค่ะ
แล้วใครอยู่บ้านผู้หญิงทำมาหากิน เพราะนั้นผู้หญิงไทยจึงต่อสู้กับเศรษฐกิจมายาวนาน
อืมค่ะ
เพราะในฐานะเป็นไพร่ เป็นไพร่เป็นทาส แล้วต้องทำมาหากินผู้ชายต้องไปเข้าเดือนออกเดือนเข้าหกเดือนออกหกเดือนอะไรแบบนี้นะฮะไม่มีเวลาทำมาหากินแล้วมาบัดนี้
อืม ค่ะ
สังคมไทยแม้ว่าเราจะมีลักษณะอนุรักษ์นิยมครอบงำแต่การที่ผู้หญิงต่อสู้กับเศรษฐกิจมายาวนาน จึงมาต่อสู้ทางการเมือง แล้วน่าภาคภูมิใจมากสำหรับคนเสื้อแดง
ค่ะ
ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่
อืม
ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่เพราะนั้นในสังคมไทยแม้จะมีลักษณะค่อนข้างอนุรักษ์นิยม ผู้หญิงไทยมีบทบาทไม่น้อย
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าในภาคของผู้หญิงเนี่ยมีมิติในในด้านบทบาทเนี่ยหลากหลายมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะคะทีนี้ถ้าเราจะกลับไปที่ทางด้านของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ
ของประเทศไทยนะคะก็ต้องบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เองบทบาทหนึ่งก็คือบทบาทของความเป็นแม่ของลูกชายด้วยนะคะแน่นอนถือเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่แต่ตอนนี้ค่ะอีกภาระหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือบทบาทของการที่จะต้องเข้ามาดูแลอุ้มชูคนไทยทั้งประเทศดูแลความเป็นอยู่ของคนไทยทั้งประเทศด้วยนะคะเรียกว่าแปดสิบกว่าวันที่ก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำของประเทศไทยนี่ก็มีทั้งเสียงชื่นชมเสียงชื่นใจแต่ก็ตามมาด้วยความท้าทายเหมือนกัน
อือฮึ ก็ดูทำได้ดี ค่ะ
ค่ะ
ก็น่าน่าชม ว่าหนึ่งก้าวขึ้นมาในเวลาสั้นมาก
ค่ะ
ขึ้นสูงเลยกระแสขึ้นสูง อันที่สองตั้งแต่มาเนี่ย ดูเหมือนยังไม่มี ยังไม่มีเสียงโจมตีนะ
ค่ะ
ก็ต้องชมว่าวางบทบาทไว้ค่อนข้างดี
ค่ะ
คือนิ่ง นิ่งแล้วไม่ไม่ได้ มีลักษณะตอบโต้
ค่ะ
นะคะอดทน เพราะนั้นก็หวังว่าบุคลิกของคุณยิ่งลักษณ์และความเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ก็น่าจะช่วย
อืม
น่าจะช่วยได้
ค่ะแอบแอบไปอ่านเจอนะคะเป็นเป็นความเห็นของศาสตราจารย์ดร
พอสมควร
ธงชัยวณิชกุลนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ภาควิชาเป็นนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์นั่นเองนะคะของมหาวิทยาลัย
อือฮึ
Madison Square Garden นะคะท่านก็พูดถึงภาพลักษณ์ของคุณยิ่งลักษณ์เอาไว้นะคะสามประการด้วยกันก็บอกว่ามีความนิ่งนะคะมีความนิ่ง
อือฮึ พูดตรงกัน
ที่ที่ที่น่าค้นหานะคะสำหรับสำหรับนายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้แล้วก็มีวาทศิลป์ในการพูดรู้จักว่าจังหวะไหนควรจะปล่อยจังหวะไหนควรจะเงียบแล้วก็อีกอีกคำหนึ่งที่ที่ท่านมองก็คือรู้จักการอ่านคนแล้วก็รู้จักการใช้คนอ่าอันนี้คือคือคำความเห็นนะคะของศาสตราจารย์ท่านหนึ่งค่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ ก็ก็ เราจะสังเกตง่ายอย่างหนึ่งก็คือว่า ฟังที่เป็นปฏิปักษ์อะ
ค่ะ
ยังยังโจมตีไม่ได้
อืม
ที่โจมตีก็จะมองเป็นทำนองเป็นโนมินีเป็นโคลนนิ่งอะไรทำนองนั้นนะฮะแต่ว่าโจมตีตรงๆที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยยังไม่ได้
ค่ะ
ยังไม่ได้ และอย่างหนึ่งก็คือว่า ข้อความเป็นผู้หญิงก็ทำให้โจมตียากนะ เพราะว่า เอ๊ะ คุณไปหาเรื่องเขาทำไม
ผู้ชายมาโจมตีผู้หญิงมากๆก็นะ
ก็เข้าตัวเหมือนกัน
กลายเป็นรังแกผู้หญิงอีกค่ะ
เข้าตัวเหมือนกันเข้าตัวเหมือนกันแต่อย่างหนึ่งก็คือก็เห็นด้วยอย่างที่พูดไว้ก่อนแล้วว่า คุณยิ่งลักษณ์นิ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ พูดน้อย
ค่ะ
การพูดน้อยก็เป็นเรื่องที่ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณยิ่งลักษณ์ ยังไม่เคยเข้ามาแล้วมีศัตรูทางการเมือง
อืม
คือคุณยิ่งลักษณ์มาแบบใหม่จริงๆพอใหม่จริงๆเนี่ยก็ต้องระวัง ว่าพูดไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาไหม มันก็คล้ายๆกับเข้ามาในสนามใหม่ จากภาคธุรกิจเข้ามาสู่การเมือง แล้วการเมืองนี่สุดเขี้ยวเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังและยังไม่มีศัตรูคู่แค้นใดๆเพราะนั้นเวลาต่อไปเนี่ยก็คือถ้าหากว่ายังรักษา อันนี้เอาไว้ได้ก็น่าจะ คิดว่าคุณยิ่งลักษณ์จะอยู่ได้นาน
อืมค่ะ
อยู่ได้นานนะฮะถ้าดูแบบนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าเริ่มต้นดีก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งละ
ค่ะ
แล้วก็ก็หวังว่าจะอยู่ได้นาน
มีคอลัมน์จากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งได้พูดไว้นะคะบอกว่าก้าวแรกของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย ถือว่าเป็นการใช้เวลาสั้นที่สุดนะคะในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่าสิ่งที่จะพิสูจน์ความสำเร็จนั้นก็คือทำอย่างไรที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะสามารถรักษาเก้าอี้ไปได้ในระยะยาวอันนี้เป็นการตั้งคำถามมาจากสื่อ
อืม
ค่ะ
เรียนมองว่า โดยคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ย นะฮะ ก็ก็หวังว่าน่าจะอยู่ได้นานนะ
ค่ะ
คือยกเว้นว่าถ้าเขาอาฆาตพยาบาทจริงๆอาจจะ ใช้กลเม็ดทางด้าน คดีโน่นคดีนี่ก็เหมือนคุณสมัครอะไปเอามาจนกระทั่งคดี หาคดีจนได้ แต่ว่า เขาก็ควรจะคิดให้หนักนะ ถ้าไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์นะ เออมันไม่แน่นะอาจจะยุ่งกว่านี้อีก ก็เป็นไปได้เพราะว่าบุคลิกของคุณยิ่งลักษณ์นั้น ไม่ควรจะทำให้มันเกิดปัญหาเพิ่มขึ้น
ค่ะ
โดยตัวคุณยิ่งลักษณ์เอง แต่ว่าถ้าเอาคนอื่นมา ถ้าเกิดมีมีอะไรนี่ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะ ก็ดูคุณยิ่งลักษณ์ก็น่าจะเป็นทางเลือก ที่เขาต้อง ยอมออมชอมด้วยหรือเปล่าหรือเปล่านะฮะเพราะนั้นเดนมองว่า
ค่ะ
ความเป็นผู้หญิงก็ช่วย ความเป็นผู้หญิงก็ช่วยแต่มันไม่ไม่ใช่ความเป็นผู้หญิงอย่างเดียว
ค่ะ
มันต้องมีสติปัญญา แล้วก็มีความเข้าใจระดับหนึ่ง
ค่ะ
ประสบการณ์ในทางธุรกิจ มันก็ช่วยได้มากเหมือนกัน เพราะว่าคนบางส่วนนั้น ก็ไม่อยากจะพูดถึงนายกที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
อาจจะไม่มีประสบการณ์ทางการงานเลย
ค่ะ
เข้ามาทางวงการเมืองเลย ประสบการณ์ทางธุรกิจนั้นมันหล่อหลอมให้คนต้องอดทน อดทน เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆในการที่จะทำงานแล้วยิ่งคุณยิ่งลักษณ์เริ่มต้นมาจากตั้งตั้งแต่เยลโล่เพจหน้าเหลืองเป็นเซลล์ขายด้วยดูเหมือนได้ยินว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันหล่อหลอมคนอย่างมากเลยคนเป็นเซลล์นี่ต้องอดทนอย่างยิ่ง
อืม
อดทนต่อการปฏิเสธ อดทนต่อการที่ไม่ประสบ ผล ในการที่จะ ทำให้เขาขานรับ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรนคิดว่าใครก็ตามทำงานด้านไหนก็ทำเถิด นะฮะขอให้มีประสบการณ์ในการทำงานแต่อย่าเอาคนที่ไม่เคยทำงานมาเป็นนายกนะ
ค่ะ
ลำบากแน่เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานทางด้านธุรกิจก็หล่อหลอมทางด้านความอดทน
อืม
และยิ่งผ่าน ความเลวร้ายของการแตกแยกในสังคมมานานขนาดนี้ ความมุ่งมั่นของคุณยิ่งลักษณ์ก็น่าจะ เด่นมองว่าน่าจะ น่าจะพา นำพาไปได้ยาวนานพอควร
ค่ะการก้าวขึ้นมาพร้อมกับวรรคทองแก้ไขไม่แก้แค้น สร้างสุขสลายทุกข์นะคะตรงนี้ จริงหรือเปล่าที่ส่งผลให้เกิดสัญญาณบวกจากหลายๆฝ่ายอาจารย์มองอย่างนั้นไหมคะ
ก็ก็ก็มีผล
ค่ะ
ก็มีผลแล้วก็เราก็คิดว่า ก็คงต้องมีทีมที่ช่วยกัน ทำงาน ซึ่งนี่เป็นเรื่องดีนะ ที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะคะว่า แม้แม้คือแต่คือหลายคนเขามองอย่างนี้ว่าคุณยิ่งลักษณ์โดดเด่น
ค่ะ
แต่ครม.ไม่โดดเด่นเท่าคุณยิ่งลักษณ์
อืมค่ะ
บางคนก็ใช้คำพูดคุณยิ่งลักษณ์สวยแต่ครม.ไม่เคยสวยเท่าคุณยิ่งลักษณ์
อ่าบาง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 ท่านนี่ใช้คำว่าขี้เร
อ่าบางคน อ่ามันใช้คำว่าขี้เหร่
ค่ะ
แต่แต่เรามองอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อวานว่า
ค่ะ
ประชาชนกลับไว้ใจ ประชาชนเข้าใจมากกว่านักวิชาการนะ
อืม
ประชาชนเข้าใจว่าครม.นี้รัฐบาลนี้มีทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
เขาเลยไว้ใจ
อืม
แต่ว่าวิธีคิดของปัญญาชน หรือวิธีคิดของคนบางส่วนเนี่ย คิดหรือคนชั้นกลางก็คือ ยึดคนเป็นหลัก
ค่ะ
คืออยากให้ดูหน้าตาดี
ค่ะ
หน้าตาดีเอาไว้ก่อน
อืม
นะฮะแต่ที่ฉันว่า ไม่ต้องหน้าตาดีหรอก แต่ว่าต้องมีทีมทำงาน
อืม
นะเพราะว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าช่างทำรองเท้าหลายสามคนก็เก่งกว่าขงเบ้ง
ค่ะ
หนึ่งคน
ค่ะ
บางคนเขาคงเลือกของขงเบ้ง
ค่ะ
นะแต่ขงเบ้งบอกช่างทำรองเท้าสามคนเก่งกว่าเพราะนั้นควรจะเป็นคนที่ฟังคน แล้วก็มีทีมทำงานเพราะนั้นขี้เหร่นิดนึงก็ไม่เป็นไรแต่คุณยิ่งลักษณ์การที่พุ่งขึ้นสูงเนี่ยนอกจากตัวคุณยิ่งลักษณ์เอง
ค่ะ
ก็คิดว่ามีทีมยุทธศาสตร์
ค่ะ
ช่วยกันคิดมีที่ปรึกษาด้วย นะฮะประกอบกันเพราะฉะนั้นก็คิดว่าหวังว่าน่าจะอยู่
ค่ะ
อยู่ได้นานและบุคลิกของความเป็นผู้หญิงและเป็นเพศแม่เนี่ย มันจะมีความละเอียด
ค่ะ
รอบคอบมัน มันไว ไวต่อปัญหา
ค่ะ
ไวต่อปัญหาละเอียดรอบคอบแล้วผู้หญิงจะอดทน
ค่ะ
อดทนเพราะนั้นสิ่งข้อดีๆสิ่งนี้ ก็น่าจะ ช่วยได้ ทีนี้การที่คุณยิ่งลักษณ์นิ่งเนี่ยก็ ก็เป็นข้อดี นะฮะพอพอเป็นข้อดีอันนี้ก็เรียกว่าขณะนี้ดูเหมือนมีข้อดีมากพอควร
ค่ะ
เราก็หวังว่าจะอยู่ไปได้นาน นะฮะเพราะนั้น ก็ก็มองว่า อืม คนเสื้อแดงและประชาชน ก็น่าจะพอมีความสุขนะ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้คำว่าแก้ไขไม่แก้แค้นกับเมื่อกี้
สร้างสุขสลายทุกข์ค่ะ
สร้างสุขสลายทุกข์ก็เป็นสัญญาณบวก
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีคิดด้านบวก ถ้าผู้นำมีวิธีคิดด้านบวกก็จะทำให้ประชาชนสบายใจ
ค่ะ
แต่ถ้าวิธีคิดด้านลบ ตื่นมาก็ด่าหมดเลย ว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีไอ้พวกนี้เผาบ้านเผาเมืองไอ้พวกนี้ล้มเจ้า
ค่ะ
คือด่าทุกวันน่ะมันเป็นวิธีคิดด้านลบพวกนี้จะเปลี่ยนแปลงการปกครองอะไรต่างๆเหล่านี้ ประชาชนไม่มีความสุขอะค่ะ
อืม
เหมือนที่มาเที่ยวว่าเราเราก็เลยใช้คำว่าแพ้แล้วผ่าน
ค่ะ
แพ้แล้วผ่าน แล้วก็อย่างนั้นประชาชนไม่มีความสุข
อืม
แล้วที่เอาปืนไล่ยิงคนน่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็บอกอย่างที่เรารู้กันน่ะนะฮะว่า
ค่ะ
ให้คำสั่งให้ใช้ ให้ใช้ทหารให้ใช้ รถเกราะให้ใช้อาวุธแล้วก็ยิงได้ กับคุณยิ่งลักษณ์ออกมาแล้วบอกเราแก้ไขไม่แก้แค้น เราสร้างสุขสลายทุกข์
ค่ะ
มันเป็นสัญญาณบวก การนำสัญญาณบวกมาสู่สังคม
ค่ะ
พูดคำว่าปรองดอง เพราะนั้น มันจึงน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
และเป็นเรื่องที่ชาญฉลาด ชาญฉลาดเพราะคำว่าปรองดองมันเป็นถนนสายที่ยาวมาก
ค่ะ
ปรองดองอย่างยั่งยืนด้วยนะไม่ใช่ปรองดองเอาแต่พูดหลอกๆนะฮะ เพราะฉะนั้นก็มองว่ามองว่าก็ดูดี
คือมัน
ดูดี
มันคงจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดในนาทีนี้คำว่าปรองดองนะคะซึ่งทุกฝ่ายเองก็ต้องให้ความร่วมมือคือชั่วโมงนี้นาทีนี้คงจะไม่มีใครอยากพูดถึงการมีเสื้อ แต่ละสีที่ออกมาแน่นอนนะคะเพราะว่าคนก็บอกว่าวันนี้ถามกันถึงว่าทางออกของประเทศไทยในการที่จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตไปได้คำตอบอยู่ตรงไหนจะไปพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปประเทศนี่ก็ว่ากันมาหลายปีแล้วก็ยังไม่มีการขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมสักทีเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าก้าวเข้าสู่ความปรองดองวันนี้มันควรจะเริ่มต้นตรงไหน
ก้าวสู่ความปรองดองคือคำว่าปรองดองเนี่ย มันมีคำพูดดีแต่ปาก
ค่ะ
หรือดีแต่พูดเนี่ยหรือคิดปรองดองจริง เราขอใช้คำว่าปรองดองอย่างยั่งยืน
ค่ะ
ปรองดองมันก็คือการที่อยู่อย่างสังคมอยู่ได้อย่างมีความสุข นะฮะสังคมแต่บนสังคมที่อยู่ได้อย่างมีความสุขนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้อง
ค่ะ
และทิศทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ใช่ปรองดองแบบมั่วๆนะ
ค่ะ
คือแบบปรองดองแบบไร้หลักการไม่ได้ เพราะอย่างนั้นมันไม่ใช่การปรองดองอย่างยั่งยืนสมมุติว่า
อืม
ปรองดองอย่างที่เราพูดกันว่าลืมๆกันไป
อืม
ไม่ต้องไปค้นหาหรอกเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องกันเปล่าๆ ไม่ต้องไปเที่ยวขุดคุยหรอกใครฆ่าใคร นะแล้วจะได้ปรองดองขอโทษไม่ใช่
ค่ะ
นั่นไม่ใช่การปรองดองอย่างยั่งยืน
ค่ะ
ปรองดองอย่างยั่งยืนเนี่ยต้องเป็นการ เริ่มต้นจากว่า อะไรคือความจริงประเทศไทย ความเป็นจริงของเราเราต้องเข้าใจทุกอย่างเศรษฐกิจสังคมการเมืองเราเป็นอย่างไร ปัญหาของประเทศไทยถ้าเราเริ่มต้นจากความจริงประเทศไทย แล้วรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วทำให้คนไทยเนี่ย ฝึกที่จะยอมรับความจริง คือไม่หลอกตัวเองแล้วไม่ไปหลอกโลก ถ้าเราเริ่มต้นตรงนี้แล้วเมื่อเรารู้ความจริงเรามีเป้าหมายว่า เราต้องการให้ประเทศไทยก้าวหน้าประชาชนเป็นสุข เราจะทำอย่างไรมาคิดร่วมกันอย่างนั้นได้ เริ่มต้นจากความเป็นจริง และอย่างที่บอกนะก็คือว่าคุณก็ต้องมีความยุติธรรม
ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีความยุติธรรมคุณปรองดองไม่ได้หรอก เริ่มต้นจากความจริง เริ่มต้นแล้ว ประตูที่สองคือเปิดไปสู่ความยุติธรรมทำกฎหมายให้ถูกต้อง
ค่ะ
ใช้กฎหมายให้ถูกต้อง
ค่ะ
มองคนเป็นคนอย่างเท่าเทียมกัน ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เอาล่ะมองคนเท่าเทียมกันยังอาจจะไม่เท่าทันทีแต่ขอให้มันลดหน่อยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
อย่ามองให้มัน กว้างเกินไป
อืม
แล้วจากนั้นเนี่ยค่อยๆปรับ
ค่ะ
แต่ต้องเริ่มต้นจากความจริงและความยุติธรรม
อืม
ถ้าคุณไม่เริ่มต้นจากสองอย่างนี้ในความเชื่อของอาจารย์เองนะว่าคุณทำให้เกิดการปรองดองไม่ได้
อืม ค่ะ
นั่นเป็นการหลอกๆเหมือนสังคมไทยที่ขับเคลื่อนมาเจ็ดสิบแปดปี คุณมีนิรโทษกรรมแบบไม่ยอมรับความจริง ตั้งแต่สิบสี่ตุลาหกตุลาพฤษภาสามห้า ไม่เคยมีการยอมรับความจริง วิธีแก้คือทำรัฐประหารซ้ำและนิรโทษกรรม
ค่ะ
นี่จึงเป็นเหตุให้เรายังมีปัญหามาจนบัดนี้
อืมค่ะ
แก้ได้ชั่วคราว จากนั้นมีปัญหาต่อ
อืม
แต่ถ้าอยากจะได้ปรองดองอย่างยั่งยืน เราเริ่มต้นจากหาความจริงประเทศไทย
อืม
หาความจริงจากประเทศไทย แล้วแก้ไขปัญหาความยุติธรรม
ค่ะ
จากนั้นทุกอย่างจะปรับให้ดีขึ้น แล้วมามองว่าทำอย่างไรประเทศจะก้าวหน้า ประชาชนจะเป็นสุขได้นะฮะ จะเรียกว่าปฏิรูปหรือปฏิวัติมันจะเกิดขึ้นได้เอง ถ้าคุณมองว่าปฏิวัตินี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เต็มค่อนข้างเต็มกำลัง
อืม ค่ะ
ก็คือเปลี่ยนแปลงไปได้ นี่นี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวไม่รู้ใครหาเรื่องอีก
ค่ะ
อันนี้พูดธรรมดานะฮะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสังคมที่ค่อนข้างที่จะเต็มที่
ค่ะ
นะคะ กับการปฏิรูปที่ค่อยๆทำคือคุณจะเรียกอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม แต่เป้าหมายคือทำให้สังคมดีขึ้น
อืม
เรามาช่วยกันทำแต่ถ้ายืนยันถ้าไม่เริ่มต้นจากความจริง
ค่ะ
ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงความจริงเก้าสิบเอ็ดศพอย่าโกรธเลย
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราพูดความจริงเก้าสิบเอ็ดศพแปลว่านี่เราอยากปรองดองนะ
อืม
ไม่ใช่อยากหาเรื่อง
ค่ะที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องบอกว่าอาจารย์นี่ก็แอบตั้งโจทย์ให้กับรัฐบาลชุดนี้ไปหลายๆข้อเหมือนกันนะคะในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการแก้ปัญหานะคะก็ต้องติดตามตามติดในการดูบทบาทของนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยต่อไปนะคะวันนี้ก็ต้องพกพาทั้งความเป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นผู้นำเพื่อที่จะมาบริหารทั้งประเทศแล้วก็บริหารคนรอบข้างด้วยนะคะพร้อมกับการเรียนรู้ไปพร้อมกับทุกๆสิ่งจากคนรอบข้างแล้วก็จากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อนำไปสู่ในการแก้ปัญหาเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดถึงบทบาทของผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะคะคืออาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐ์นั่นเองนะคะมีประเด็นเกิดขึ้นนะคะสำหรับอาจารย์โดยเฉพาะในเรื่องของการเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ